สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานฉาบปูนผนังนะครับ ก่ออิฐบล็อกเก้าเซน ใช้ ปูนฉาบของ อ่า ใส่ พี วี ซี จอยสองเซนนะครับ ติด ตะแกรงกันแตก ตะแกรงงูไก่นะครับ ช่างชุดนี้มีอยู่ห้าคน เมื่อวานฉาบด้วยฉาบได้ยี่สิบสี่เมตรนะเมื่อวาน นี่ขึ้นไปหกเมตรละ คิดว่าอีกสักหนึ่งวันก็น่าจะจบแนวยาวนี้ ฉีดน้ำ แล้วก็ ขึ้นปูนนะครับ ช่างช่างห้ากรรมกรหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะครับ